เดินด้านนอกนะ นี่ Bangkok Eat Guide นะครับ นี่ ไปดูมุมกว้างๆนิดก่อน เดี๋ยวเขามาเดินนะเดินดูรอบๆนิดนึง เดินหลบเสียงเพลง นี่ครับของกินน่าอร่อยมากเลย ครับ แต่ร้านค้าก็เดินเยอะ โอ้แต่จัดแค่โซนเดียวหรือเปล่า นะครับ ไม่แน่ใจนะ นี่ แหนมเห็ด3อย่าง โอ้จัดแค่โซนเดียวนะครับ เดินดูนิดนึง ตอนนี้ก็มีงานแบบว่า แค่ครึ่งเดียวนะ คราวที่แล้วที่เป็นบางกอกฟิลแฟนนะฟิลฟันนั่นนะอันนี้จะเยอะกว่านะอันนี้จัดไม่เยอะครับ จัดไม่เยอะ ร้านน้อยกว่านะ แต่เดี๋ยวเราไปเดินดูนิดนึงก่อน เดินดูบรรยากาศรอบๆก่อน <laughs> เลยอ๋อมีนี่โซนตรงนี้อีก ซีกหนึ่ง อ๋อมี อ๋อ โซนนี้ก็มีครับ เราเข้าใจผิด เดี๋ยวเดินดูนิดนึง เดี๋ยวค่อยไปเดินดูทางด้านโซนนู้น นี่ โอ้บรรยากาศ ร้านเยอะหน่อยนะ นี่ โอ้ตรงนี้ก็มีพิธีกรอีก นะครับ มีพิธีกร <laughs> นี่อันนี้เป็นแดงแหนมเนือง แดงแหนมเนืองครับนี่ อันนี้ก็เป็น ถั่วนะครับถั่วเทพ อร่อยขั้นเทพ ถั่วเทพ นี่ มีถั่วเทพอร่อยขั้นเทพ อันนี้เป็นทรงเสรีทองขอบคุณมาก นี่อันนี้บุษยาขนมไทยนะ บุษยาขนมไทย โอ้ Bangkok Eat Guide นี่อันนี้จกโต๊ะเดียว เดี๋ยวลองดูบรรยากาศด้านใน นิดหนึ่ง อันนี้เป็นพวกเครื่องแกง แกงไตปลา โอ้อันนี้ หม้อแม่จูน หม้อแม่จูนอันนี้หม้อแม่จูนนะครับ หม้อแม่จูน โอ้
อิ่มอร่อยตั้งแต่ช่วงเย็นและตกบ่ายนี่
โหร้านดังๆร้านใหญ่นะเนี่ย
ตอนนี้นะคะเธอต้องรีบ
ร้านดังๆร้านใหญ่
แต่ละอย่าง
นี่ครับ นี่อันนี้ร้านข้าวหน้าไก่แซ่ฟุ้น